มาดูโรงทานวัดกฐินงานวัดวัดสะพานครับวันที่ 5 พฤศจิกายนครับไปดูกันเลยครับ มาทำอะไรแจกพี่น้องมาเองครับ
ทอดมันค่ะอาจารย์
นี่ คนบ้านไหนเนาะเนี่ยใจบุญ บ้านไหนครับ <laughs> ทอดมันนะครับ โอเคครับอันนี้ ไอ้ทอดมันนะครับ น้องเองมานั่งกินเต็มเลยครับ
จันลูกจะเต๋าจ้ะ
มาจากบ้านไหนครับผู้ใจบุญมาจากบ้านไหนครับ
นาวัดนี่นะครับ
นาวัดเนาะ โอเคครับแจกน้ำนะครับขอบคุณครับ มีอะไรครับเนี่ย วุ้นเส้น สวัสดีครับยำวุ้นเส้นจากไหนครับผู้ใจบุญจากไหนครับ <laughs> สวัสดีครับ บ้านสะพานเนาะ นะ ขอบคุณครับเอาให้พอลงมาตักน้ำร้อนน้ำจิ้มเองด้วยเนี่ย <laughs> ครับขอบคุณครับ อ๋อน้ำจิ้มเนาะโอเคครับ ทำอะไรแจกพี่น้องครับยาย น้ำส้มเนี่ย โอเคครับ
น้ำใบเตย
ใบเตยโอ้อร่อยไหม
ผัดไทยมาแล้ว
เนี่ยอ๋อลองชิมครับขอบคุณครับจากไหนเนาะผู้ใจบุญจากไหนเนาะ
บานสะพานจ้ะ
ชื่อไอายไม่ใหญ่
มานอน
ชื่อมัน
บะบี้เนี่ย
โอเคครับร่ำรวยด้วยครับร่ำรวยครับครับ ครับผม <laughs> น้ำส้มเนี่ยสวัสดีครับมีอะไรแจกพี่น้องเองกิน น้ำแข็งใสโอเคครับเดี๋ยวมื้อวางก็จะมากินครับนี่โอ้แบบสมัยใหม่เนาะ แบบไม่ใช่แบบฝน <laughs> ตะกอนถู
อาจารย์
<laughs> สวัสดีครับคนสวยจากไหนครับ
จากมัสพานี่แหละค่ะ
โอเคครับมาเอาอะไรมาแจกพี่น้องหรือมาทำบุญ
ทำบุญค่ะเป็นประธานค่ะ
ประธานของ
กลุ่มหมู่บ้านค่ะ
โอเคครับขอให้ร่ำรวยด้วยครับ
อาจารย์ติดตามอยู่นะคะ
ขอบคุณนะครับ
สาระ
อันนี้กาแฟนี่กาแฟบริการเองครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ตามมาบริการเนี่ย
มาบริการ
โอเค ยังทำไฟอยู่ไหม
ก็เรื่อยๆยังไปดูให้ดู
โอเคถ้าโทรหาก็ไปทำนะเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ครับอันนี้เอามาพี่น้องมาเองเนาะบริการ
แก้วไหม
ยังครับเดี๋ยว <laughs> มือไม่วางร่ำรวยนะครับลุง
ครับ
โอ้โรงทานน้ำส้มหมดแล้วครับเนี่ย โอ้หลายคนครับ ไอติมครับไอติมแท่ง
อาจารย์พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาจากไหนครับนี่พี่น้องมาเอง คนกันไหนครับคนกันไหน
คนบ้านดอนหวายครับ
ดอนหวายเอามาไก่เถอะเนาะใจบุญมาไก่เถอะเนาะโอเคครับ รูปรอโอเคครับเอาอะไรมาแจกพี่น้อง
อันนี้เป็นไอ้นี่ไอติมครับ
ไอติมอร่อยไหม อร่อยครับตอนนี้พี่น้องคิวยาวๆครับโอ้ครับขอให้ร่ำให้รวยเด้อลูกสวัสดีครับ อันนี้หมดเลยเนาะ ครับไปดูเรื่อยๆครับมีไอหนึ่ง โอ้นี่คิวยาวครับลูกชิ้น นี่ก็ทำไมทอดลูกชิ้นนะครับ ขนมปังโอ้คิวยาวครับ อันนี้อะไรครับนี่อะไรครับ
ทอดไม่รู้ไก่หรือเปล่า
นี่ครับโอ้เป็นโอ้อย่างดีเนาะโอ้เอามาจากไหนเนาะเนี่ยมาจากไหน
เดี๋ยวคนไหน รถไม่จะคนรถไม่มาเอาขนมตรงนี้แล้วก็จะเอาเขาไปนู่น เอาอย่าเพิ่ง บอกกับเขาอย่าเพิ่งแจกคน เอาขนมไปนี่
โอ้คิวยาวครับ
แจกไปเลยลูกแจกไปเลยอ่ะ
มาจากไหนครับผู้ใจบุญมาจากไหนครับ นาตยามุ่งฝอยกลาง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ขนมจีนครับขนมจีน ขนมจีนอร่อยไหมป้า
อร่อย
เนี่ย ยาไอ
น้ำยาไก่กับน้ำยาป่า
ไก่กับป่า กินไอไม่ใหญ่ เนี่ยขนมจีนเนี่ย โอเคครับ มีขนมได้โอเคครับโอเคอ่ะโอ้ยเอาเลยครับ ลุมลำลุมลำลุมลำโอเคครับ โอ้ใจบุญใจกุศลครับโอเคครับ พี่น้องครับ
คุณมานิคุณสรัญญาทุกคนหนึ่งใจ คุณสมชายคุณจารุณีแสงสีหนึ่งใจ
ครับผมครับมาได้มาเที่ยวงาน
ชัย
ครับ สัมพันธ์พี่น้องเองผมครับสวัสดีครับ
นายมนแผนกลางหนึ่งไตร นางสาวสานิมุ่งปันกลางหนึ่งไตร นางสมบูรณ์และนสพิมประภาแก้วตะพาน
สวัสดีครับอิ่มย่างอิ่มย่าง
สองไตร
อิ่มย่างมีลูกยัง
มีแล้วครับ
<laughs>